ในส่วนของการปฏิบัติของอาจารย์เนี่ยค่ะในการเลือกทานอาหารนะคะอะไรที่เป็นแรงจูงใจหรือว่าพฤติกรรมนิยมที่เราเห็นเห็นกันในแต่ละช่วงวัยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอ่อ เริ่มจากวัยรุ่นก่อนดีกว่านะน้องกวางเป็นตัวแทนของวัยรุ่นค่ะ
ค่ะหนูก็เป็นตัวแทนวัยรุ่นนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่าโลกปัจจุบันนี้ค่ะเราก็มีค่านิยมตามดารานักแสดง ดารานักแสดงค่ะก็จะทำให้ เวลาเราดูสื่อโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดตามดาราเห็นเขาโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะที่จะรับประทานตาม ดาราคนนั้นๆนะคะก็จะทำให้ไม่ได้คำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการค่ะ
ทีนี้นอกจากนี้เดี๋ยวมีคำถามของน้องกวางนิดนึงนะคะเอ่อนอกจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเอ่อในเรื่องของ อื่นอีกไหมคะที่เกี่ยวกับที่ว่าต้องจูงใจที่นอกจากเรื่องดารานะคะ ของวัยรุ่นที่เจอกัน
ค่ะคือนอกจากนี้ค่ะคือ เขาเรียกว่าธุรกิจมันจะมีเรื่องของธุรกิจอาหารนะคะที่เข้ามาใหม่ๆพวกชาบูหรือว่าชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ วัยรุ่นนะคะมีการตัดสินใจที่ว่าทุกคนจะต้องไปถ้าใครไม่ไปเนี่ยถือว่าตกเทรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ
ตกแฟชั่น
ใช่ค่ะ
ตามเพื่อนไม่ทันใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะก็เลยทำให้เป็นตัวที่จะตัดสินใจในการรับประทานค่ะ
ค่ะสำหรับอาจารย์ติ๊กนะคะอาจารย์
ค่ะจริงๆแล้ว ในสมัยนี้นะคะเหมือนอย่างที่น้องก็บอกนะคะคือสื่อต่างๆนะคะก็มีเหตุก็มีแรงนะคะในการที่จะจูงใจให้เราเลือกบริโภคอาหารด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่ตัวเองเนี่ยนะคะก็จะคำนึงว่าการรับประทานอาหารนะคะ ครอบครัวต้องทานได้ด้วยกัน นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตามกระแสหรือตามแฟชั่นมากนักนะคะแต่จะเน้นเลือกอาหารนะคะที่ทุกคนทานได้ นะคะแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะอาจจะบางมื้อนะคะเหมาะกับเด็กหน่อยนะคะหรือบางมื้อนะคะก็เหมาะกับวัยผู้สูงอายุเออวัยวัยตัวเองหน่อยนะคะแต่ทั้งหมดแล้วก็คือจะเน้นว่า คนทุกคนในครอบครัวจะได้สารอาหารที่ ครบถ้วนแล้วก็เหมาะกับวัยของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะเพราะอาจารย์เองนี่เป็นตัวแทนของวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะก็เลยมีครอบครัวนะคะแล้วก็มีลูกนะคะที่จะต้องคอยดูแลก็เลยต้องคำนึงถึงจุดความเป็นประโยชน์เป็นพิเศษใช่ไหมคะค่ะสำหรับอาจารย์ช้างนะคะ
คืออันนี้ก็นึกถึงสุขภาพตัวเองเป็นหลักนะเราก็อยากทุกคนก็อยากมีสุขภาพดีตัวตัวผมเองก็อยากมีสุขภาพดีอันนี้เราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะกินอาหารแบบเดิมๆก็ไม่ได้ เหมือนอย่างตอนในวัยรุ่น เพราะดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัวเองมีประสบการณ์เวลาที่ผ่านๆมามันทำให้สื่อหรือโฆษณาต่างๆไม่มีผลกับเราเพราะเราจะแยกแยะออกว่านี่ เพราะเราคำนึงสุขภาพเราจะรู้ว่าเออถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ไม่รับประทาน
อืม จ้ะนี่ตรงนี้ก็แสดงว่านะคะทั้งผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนี่มักจะนึกถึงสุขภาพและประโยชน์ของอาหารที่รับประทานมากกว่าวัยรุ่นใช่ไหมคะวัยรุ่นก็นิยมตามแฟชั่นนะคะตามดาราหรือสิ่งที่เราถูกใจที่อยากจะเลียนแบบนะคะนะคะแต่สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะนะก็ก็คือความแตกต่างกันในแต่ละ วัยนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งที่ดีนะคะคำถามที่สี่นะคะเอ่อจะจะถามว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารของของแต่ละท่านนะคะเป็นอย่างไรและถ้าพฤติกรรมบริโภคอาหารที่ดีเนี่ยนะคะควรจะเป็นอย่างไรคะ เริ่มจากน้องกวางก่อน
ค่ะพฤติกรรมการรับประทานนะคะก็คือช่วงมื้อเช้าอะค่ะก็จะไม่เลือกที่จะรับประทานอาหารอาหารนะคะเพราะว่าคือค่อนข้างที่จะเร่งรีบที่จะไปเรียนหรือว่าไปฝึกงานอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ไม่ได้รับประทานอาหารช่วงเช้าไปอะค่ะแล้วก็ไปเน้นเอาตอนมื้อที่เป็นมื้อค่ำแล้วมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงจะเลือกที่จะรับประทานอาหารที่เป็นแบบฟาสต์ฟู้ด ตามร้านสะดวกซื้ออะค่ะแบบอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนนอกจากเนี้ยค่ะเวลาเป็นช่วงของอาหารว่างอะค่ะเพื่อนๆนะคะเขาก็จะชอบชวนที่จะรับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอ่าอาหารที่เป็นพวกหมักดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับเครื่องปรุงที่เป็นแบบคืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นพริกเกลือลาวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะชอบกินกันแบบเนี้ยค่ะสำหรับวัยหนูนะคะ
ทีนี้น้องกวางพอทราบไหมว่าพริกเกลือลาวเนี่ยนะคะมัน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 เป็นยังไงคะส่วนผสมของมันพอทราบไหมตรงนี้
ค่ะก็คือจะมีเป็นผงชูรสอะค่ะที่เป็นอันดับหนึ่งเลยที่มีปริมาณที่มากนะคะแล้วก็มีเกลือแล้วก็มีน้ำตาลที่ผสมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบ ค่อนข้างที่จะเกินปริมาณที่เราควรจะได้รับในแต่ละวันของตามช่วงวัยอะค่ะ
ทีนี้อยากจะถามน้องกวางว่านะคะพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดีเนี่ยค่ะเอ่อ เราควรจะทำอย่างไรนะคะสำหรับวัยรุ่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวหนูนะคะหนูก็คิดว่าควรที่จะรับประทานอาหารนะคะให้ครบห้าหมู่แล้วก็มีความหลากหลายนะคะเลือกรับประทานอาหารที่เป็นสีอะค่ะมันก็จะมี ห้าสีนะคะก็ควรที่จะ รับประทานให้ตรงตามสัดส่วนของช่วงวัยของเราที่ควรจะได้รับแล้วก็รวมถึงที่จะควบคุมน้ำหนักอะค่ะให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะควรที่จะจำกัดเครื่องปรุงที่เราปรุงอะค่ะในแต่ละมื้อให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมที่ควรจะได้รับนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ เลือก เนื้อสัตว์หรือว่าอาหารทะเลอะค่ะที่สดใหม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมียอมรับเลยค่ะว่ามีสารเคมีที่เขามาใส่ไว้ในเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้สดใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้รับผลกระทบในตรงนั้นเยอะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ขอคำถามนี้กับอาจารย์ติ๊กอีกทีหนึ่งนะคะว่าพฤติกรรมนะคะการบริโภคอาหารของอาจารย์เองนะคะเป็นอย่างไรนะคะ
สำหรับตัวเองนะคะก็จะพยายามบริโภคอาหารให้ครบสามมื้อนะคะแต่ก็จะสำหรับมื้อเย็นเนี่ยนะคะปริมาณก็จะลดลงหน่อยนะคะโดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตข้าวนะคะก็จะลดปริมาณลงโดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะแล้วก็เพิ่มพวกผักผลไม้นะคะมาแทนที่ นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็พยายาม บอกตัวเองนะคะว่า ดื่มน้ำนะคะให้ได้ตามปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัน ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในแนวของการ คิดว่าพฤติกรรมการบริโภคนะคะในวัยของผู้ใหญ่เนี่ยอาจารย์ที่คิดว่าพฤติกรรมแบบไหนถึงจะดีคะ
คือถ้าในถ้าในความความคิดเห็นของตัวเองนะคะในวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเราอาจจะต้อง ลดนะคะอาหารบางประเภทนะคะเช่นประเภทแป้งไขมันนะคะแล้วก็เน้นนะคะพวกอาหารที่มีกากใยนะคะเพิ่มปริมาณให้มากหน่อยนะคะแล้วก็ลดปริมาณอาหารโดยเฉพาะอาหารมื้อเย็นนะคะซึ่งเราเอามันไปใช้น้อยนะคะกว่าอาหารมื้ออื่นนะคะแล้วก็ทั้งนี้อาหารมื้อเช้าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ติ๊กมากค่ะอาจารย์ช้างค่ะ
เออก็ทานอาหารนะฮะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่เน้นที่สุดเลยต้องมากที่สุดแล้วตามมาด้วยมื้อเที่ยงส่วนมื้อเย็นเนี่ยจะรับประทานไม่ไม่ก็พอสมควรแล้วก็ส่วนใหญ่จะกินอาหารไม่เกินหกโมงเย็น หลังจากนั้นเราก็ไม่กินละ นะแล้วก็ดื่มดื่มน้ำนี่ ทุกๆสองชั่วโมงวันครั้งหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย ซีซีก็ตีไปวันหนึ่งประมาณสัก สองลิตร เป็นอย่างน้อยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็คือเราควรจะออกกำลังกายด้วยก็เรียกเรื่องออกกำลังกายนะแล้วก็นอกจากออกกำลังกายก็ขับถ่ายเพื่อขับถ่ายเพื่อเอาของเสียที่มันทิ้งเอาไว้อยู่ออกไปทุกวันทุกวัน
ค่ะจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมการบริโภคของ อาหารเนี่ยของของทุกท่านนะคะก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นไงคะเราจะคำนึงถึงประโยชน์นะคะนะแล้วก็ว่าจะให้มันมีความหลากหลายนะคะแล้วก็อาจารย์ที่ก็บอกว่าเน้นมื้อเน้นมื้อเช้าให้มากหน่อยอาจารย์ช้างก็เช่นเดียวกันนะคะว่าต้องมื้อเช้าเราต้องใช้พลังในการทำงานใช่ไหมคะมื้อเย็นถ้าทานเยอะก็อ้วนนะคะนะเผลอๆบางคนเป็นกรดไหลย้อนได้อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ค่อยนิยมทานมื้อเย็นเยอะนะคะเนาะสำหรับวัยรุ่นเองก็ตามหลากหลายสไตล์นะคะแต่ก็เราก็มีการปรับพฤติกรรมกันได้ในการเลือกอาหารที่มันเหมาะที่สุดสำหรับสุขภาพของเราเองนะคะ